อยากตำบักหุ่ง ตัดหญ้าหัวก็แล้ว มันตำบักหุ่งกิน มันเป็น มันเป็นวินวิน คลื่นไส้จะอาเจียน บ่ได้ท้องนะ เมาน้ำมัน <laughs> เมาน้ำมันเครื่องอะตัดหญ้า ใส่เติมน้ำมันล้นไปวะ หยด หยดนำก้นหยุดหยุดหยุดว่าก็สงสัยว่าเป็นหยังเอ้าปกติตัด ตัดหญ้าเติมเต็มเติมน้ำมันเต็มถังนี่ ตัดหญ้านี่ ประมาณสามสิบนาทีขึ้นถึงสี่สิบนาทีอันนี้บ่ถึงยี่สิบนาทีเอ้า น้ำมันคือบกบกถังคักแท้ว่าที่ไหนได้ มันเหี่ยมันมันหกจั่งใดก็บ่รู้ล่ะมันเตเติมล้นหลายมันเฟียดจั่งใดบุนี่แกว่งไปแกว่งมา ถ้าแม่นปิดฝาบ่แน่นก็บ่รู้จัก ปกติก็เติมประมาณนี้นะบ่เห็นมีปัญหา แสดงว่า ปิดฝาบ่แน่น เติมน้ำเติมน้ำมันไอ้เต็มถังอยู่อันสองตัดอยู่สองรอบ ฮอดก็บ่แล้วปกติแล้วหมดบ้านเลยแล้วสองคันสองรอบนี่ อันนี้แล้วแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ถ้าแม่นถังถังมันรั่วถังมันซึมก็บ่ได้บ่ได้มึง เติมน้ำมันแล้วมันกลิ่นมันออกมันเหม็น แล้วมันยามมันหยดบัดนี้มันเหม็นนำก้น เหม็นแล้วเมาแล้วบัดนี้ซั่วสิแล้ว อยาก แต่บ่แซ่บดอกแต่คิดอยาก พอดีมีบักหุ่งบักหุ่งมันหล่นอยู่ บักหุ่งน้อยมันหล่น ก็เลยเอามาฝานไว้ฝานไว้แล้วก็ได้คิดได้ว่าเจ้าของฝานบักหุ่งไว้เลยได้ได้ตำกิน แต่แนวอยากอยากเดะผักเสี้ยนก็อยาก อยากหมดซุผัก หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าผักพู้นเดะ บักหุ่งกรอบ บักหุ่งเนื้อนิ่มนิ่ม กินของของเหม็นต้องกินนอกบ้าน <laughs> กินข้าวนอกบ้านมื้อนี้ <laughs> ของมันมีกลิ่นแรงนะคะ ตลบอบอวนค่ะ ถ้ากินในห้อง คันเฮ็ดในห้อง กินในห้องกันของมีกลิ่นนี่เบ้ย ข้ามมื้อข้ามคืน ตัดสินใจอะ ตำมันข้างนอก เฮ็ดมันข้างนอก กินมันข้างนอกนี่แหละ เพิ่นเด้ ทุ่มหนึ่ง บ่กินข้าวแลงเด้มื้อนี้เพิ่นเด้ <laughs> หารู้ไหม ฟัด ฟาดแกงหน่อไม้ไปหว่างเกือบบ่ายนั่นเว้ย ตาอิ่มยังมื้อวะ <laughs> ตักข้าวอยู่สองรอบพู้น มื้อมื้อหนึ่งนี่โอ๊ย แต่ละคาบ คาบหนึ่งว่าแม่นว่าห้าหกทัพพีพู้นล่ะ หางหน่อไม้ ตัดหัวมันไปแกง เสียดายหางมันเอาไว้เล็ม เอาไปเล็มกับตำบักหุ่งนี่แหละ อืม ถั่วหวานก็หวาน ผักเสี้ยนพี ตลาดบ้านเราเฮ็ดแซ่บ อืม พอลอกผักอันนี้กินแล้วก็คิดฮอดอั่นผักทูนเนาะ บักทูน ผักทูนบ้านเราอะ ทูนแหม ต้นทูนแหม กินกับส้มตำเนาะ คือสิแซ่บ บ่ค่อยพ้อ กินแบบมอมๆแมมๆจั่งซี้ล่ะ มันก็อาบน้ำเที่ยเดียว อร่อยมาก หน้าแล้งแล้วมันก็สิบ่ขึ้นดู๋คือ อั่น หน้าฝนดอกเนาะหญ้าก็ดาย มันก็สิบ่ค่อยโป่งปานใด ตัดอีกแบบนี้ ก็กะว่าพู้นแหล้ว หลังกุม หลังมกรา ประมาณกุมภาแล้วจั่งสิได้ตัดใหม่ หญ้ามันขึ้นช้า มันบ่โป่งไวคือหน้าฝนดอก หน้าฝนนี่โอ๊ยอาทิตย์เว้นอาทิตย์ อาทิตย์เว้นอาทิตย์นี่ก็เอายากอยู่ ตำบ่แซ่บเดะมื้อนี้ แต่กินแซ่บ แม่นนึกอยากวะ ผักมันหลายอย่าง แล้วกินแซ่บ มันแซ่บนำผักที่เราอยากกิน ผักเสี้ยนก็แซ่บ ถั่วหวานก็หวาน มันส้ม มันส้มอยู่แต่มันบ่ส้มหลาย มันส้มกำลังกินล่ะ ตำบ่เผ็ดปานใด ใช้มือลุยได้ คันถ้าเผ็ดหลายนี่ใช้มือบ่ได้แสบมือ ใบอ่อนเนาะ เสียดาย ตักแกง เอาแต่เนื้อเอาหางมันไว้กระดูกกับส้มตำมันก็แซ่บ มันหวานมันอร่อย อุ้ยได้อรรถรสตัวนาย เห็นไหมเนี่ย เพิ่นนิ่ม มันนิ่ม มันนิ่มมาก เพิ่นเอาต้นอ่อนมาเฮ็ด เพิ่นบ่เอาต้นแก่เราก็เลยกินง่าย ผักเสี้ยนใส่ต้นอ่อนแล้วมันยังหย่ำง่าย มันบ่ซั้นมันหย่ำบ่แหลก มันบ่มีหม้องกินเดะ คันเอาต้นแก่มาเฮ็ดก็ได้ ไคดอกเพิ่นเอาแต่ต้นอ่อนอ่อนมาเฮ็ดคั้นให้กิน อืม ลืมบักสะตอ ลืมกินสะตอ ห่าวแต่ผักอันอื่นหลายก็ลืมผักอันนี้ มาสะตอก็แซ่บ ร้อยหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวมันคุ้มสี่ฝัก สี่ห้าฝักเดี๋ยว โอ้ย ทำไมพี่แซ่บจังเลย แซ่บทุกอย่าง เธอมันบ้าหิวเหรอเนี่ย หืม เธอต้องบ้าหิวแน่ๆเลย ตำใส่บักกอกหน่อยนึง งานสองไม้สองมือก็มาแล้วนะครับ อร่อยโพดโพ แซ่บกะด้อกะเดี้ย อืม ว่าบ่เผ็ด น้ำมูกก็แอบซึมอยู่นะ ตัดหญ้า หญ้าอั่นขึ้นคลุมต้นบักเขียบต้นน้อย ลืมคาวว่าเจ้าของปลูกบักเขียบไว้หม้องใดหญ้ามันคลุมไปตัด ตัดถิ้มทั้งสองต้น ตัดดอกไม้ถิ้มก็พ้องกัน แต่ซื้อต้นไม้แต่ซื้อดอกไม้มาปลูกนี่เบ้ย บ้านบ่ถึงสองงาน หมดไปสิบ่บักหมื่นกว่าแล้วติเฉพาะต้นไม้ อืม อร่อยเช็ดเม็ดค่ะ หมดแล้วค่ะ คือสตอบ่หมด เดี๋ยวตะการบักพริกแล้ว โอ้ยพี่อร่อยมาก อืม มีการสะอึกเล็กน้อย ไปแล้วค่ะเดี๋ยวกินน้ำแล้วค่ะนึกว่าสิบ่เผ็ดเผ็ดอยู่ ผู้ให้ กินก็ผู้ให้ <laughs>